สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับดวงชะตาปี 2565 ครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยและตอนนี้ก็สามารถสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับก็ เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับผมชาวลัคนาราศีกันย์ ราศีธาตุดินดาวประจำตัวก็คือดาวพุธทีนี้ดวงประจำปีนะครับผมจะดูโดยใช้ดาวใหญ่เนาะดูใช้ดาวใหญ่เพราะว่าดาวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเดือนย้ายเดือนย้ายเนี่ยมันก็ลำบาก ภาพรวมนะคลิปนี้จะเป็นภาพรวมว่าลักษณะชะตาชีวิตมันจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ได้เจาะละเอียดในรายเดือนเพราะว่าเดี๋ยวรายเดือนเราก็มีคลิปรายเดือนให้อยู่แล้วนะครับ ดาวประจำปีดูที่ดาวพฤหัสนะครับ1 ปีครึ่ง ระยะก็จะดูที่ดาวราหู นะครับ2 ปีแล้วก็จะดูที่เสาร์ นะ7 ปีนะดูดาวมฤตยูคือที่ต้องดูดาวมฤตยูเพราะอะไรเพราะว่าปีนี้เขาจะย้ายครับ นะเขาจะย้าย ชาวลัคนาราศีกันเริ่มจากดาวพฤหัสก่อนครับดาวพฤหัสจะย้ายจาก ราศีกุมซึ่งเป็นภพอริ มีปัญหาติดขัดมาตลอดอะนะพฤศจิกาธันตุลาพฤศจิกาธันวามกรา รอถึงเมษานะ <laughs> ตอนนี้แก้ปัญหาคือพฤหัสอยู่ภพอริมันไม่ได้ว่าเสียหายอะไรหรอกครับ เป็นการพิสูจน์เป็นการแก้ปัญหาใช้ปัญญาสติก็คืออริเนี่ยเราอย่าไปมองว่าเป็นศัตรูอริเนี่ยมันก็คือการแข่งขันครับ อุปสรรค ความท้าทาย นะและดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวที่ดีฉะนั้นเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องยากๆและเมื่อสำเร็จแล้วเดี๋ยวมันจะตอบแทนให้ ตามที่คุณได้แก้ปัญหาไปได้นะครับยิ่งปัญหาเยอะผลสำเร็จก็ยิ่งเยอะ8 เมษายนพฤหัสจะย้ายเข้าที่ราศีมีนครับ และย้ายยาวด้วยไม่ยึกยักไม่ถอยหน้าถอยหลังเลยยาวไปถึงสิ้นปีนู่นนะฉะนั้น ดาวพฤหัสเป็นไง1เป็นเกษตร เป็นเกษตร2เป็นไง เล็งลัคนาครับ เล็งลัคนาของท่าน พฤหัสเล็งลัค บ้างก็ว่าจะได้คู่ และของชาวลัคนาราศีกันนี่ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานี เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะพันธุนี่หมายถึงครอบครัวใช่ไหมสร้างบ้านสร้างเรือนที่อยู่อาศัยเมื่อครอบครัว ที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์ ความมั่นคงของชีวิตมันเป็นเกษตรและมีความมั่นคงฉะนั้นคู่ครอง ที่พบที่เจอก็เป็นจังหวะที่ดีเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีกันถ้า ยังโสดนะอยู่ในวัยที่กำลังเขาเรียกว่ากำลังจะ สร้างครอบครัวสร้างชีวิตร่วมหอลงโลงแต่งงานเนี่ยนะโรงนะไม่ใช่โรงนะ ก็เป็นจังหวะที่ ดีครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวทั้งดาวปัตตนิคู่ครองแล้วก็เป็นดาวทั้งพันธุ ก็คือครอบครัว หลักทรัพย์สองสิ่งนี้พร้อม จะรออะไรใช่ไหมเป็นโสดทำไมใช่ไหม ถึงก็ชาวลัคนาราศีกันก็มีจังหวะที่ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เฉพาะคนโสดเนาะแล้วแต่อายุทีเนี้ยสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วอ่ะ เป็นไงอ่ะมันก็ดีนะสิถูกไหม ไอ้ที่ว่าอึดอัด ความเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้ดีขึ้น ปีนี้เขาเรียกว่า ทิศทาง ที่จะเขาเรียกว่าคู่ครองของเราหรือแม้แต่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ธุรกิจ จะมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน นะตกล่องป่องชิ้น ลุยไปข้างหน้าที่ผ่านมาเนี่ยคนหนึ่งเขาเรียกว่าเห็นดาวคนละดวง แต่สมมติจะสร้างครอบครัวเงี้ย นะแต่งงานแต่งกาไปแล้วจะซื้อบ้านก่อนจะซื้อรถก่อนจะอะไรก่อนอะไรเงี้ยมันขัดแย้ง เดี๋ยวพอปีนี้ครับทุกอย่างมันจะง่ายมันจะลงตัวมันจะ smooth ขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะไม่ต้องกลัวอันนี้เด่นที่สุดเลยคือดาวพฤหัสเป็นเกษตรเล็งลัคนาแล้วราศีกันเนี่ยนะนระราศีนะนระราศีคือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนรูปมนุษย์ นระคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่านะชีโวใช่ไหมสหัตตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาก็นั่นหมายความว่าดาวพฤหัสเองก็เป็นนระ อุดมเกณฑ์นะครับนระอุดมเกณฑ์ก็คือดาวพฤหัสเป็น7เต็งลัคนาเนี่ยแหละคือนระอุดมเกณฑ์ อุดมไปด้วยอะไรอุดมไปด้วยคู่คิดคู่อ่าน คู่หุ้นส่วน คู่รัก นะไม่ใช่ว่ามีเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีคู่รักหลายคนไม่ใช่นะหมายถึงมีคนเดียวแต่มีความสมบูรณ์ไงคำว่าอุดมเนี่ยนะไม่ใช่บอกโอ้โห ดาวปัตตานีเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยแสดงว่าคู่ต้องมากันเพียบเลยสำหรับบางคนมันก็เป็นอย่างนั้น มีมาให้ เขาเรียกว่ามีมาให้เลือกมีมาให้ตัดสินใจมีมาให้พิจารณา กำลังเสน่ห์แรงอะนะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน มันเป็นจังหวะ นะครับมันเป็นจังหวะและเป็นจุดที่ดีด้วยคือ การแต่งงานหรือว่าการเจอคู่เนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะถ้าไม่พฤหัสเล็งลักกุมลักก็ต้องเป็นพระราหู นะครับ ทีนี้เลือกเอาพระราหูหรือเอาพฤหัส <laughs> นะก็พฤหัสมาคราวนี้ก็ต้องพฤหัสก่อนแหละไม่งั้นถ้าจะรอราหูนี่ก็อีกสัก2 ปีนะซึ่งมันเนี่ยก็ คือพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะแต่ก็ไม่แน่บางคนชอบแบบไหนชอบแบบทรงโจรไง โหดๆหน่อยเข้มๆหน่อยก็ว่ากันไปอันนี้คือเราไม่ได้กำหนดว่าเอ้ย ถ้าเกิดได้คู่เป็นราหูจะต้องได้คู่เป็นคนไม่ดีไม่ใช่นะ แต่ลักษณะเนี่ย ราหูบาปเคราะห์มันจะเป็นปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวแต่พฤหัสเนี่ยก็ลีลาก็เป็นธาตุดินนะมั่นคงหนักแน่นพอเข้าเป็นภพเกษตรธาตุน้ำเข้าไปเนี่ย ดินกับน้ำมันก็ส่งเสริมกันถูกไหมฉะนั้นก็ถือว่าโอเคและชาวลัคนาราศีกันก็ดาวธาตุดินก็เป็นธาตุดินนะลัคนาราศีกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละในเรื่องคู่ครองใครที่แต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้วมองไปในมุมของธุรกิจ อันนี้ก็จะได้หุ้นส่วนได้การเจรจาติดต่อร่วมหุ้นร่วมทุนที่ดีครับ นะ ราหู ย้ายเข้าภพมรณะ อันนี้ดีนะ ราหูเข้าภพมรณะคือดาวร้ายเข้าภพร้ายอย่างเงี้ย แล้วราหูคืออะไรดาวเจ้าเรือนอริถูกไหม อริมรณะมันก็แปลว่าอะไรอะศัตรูอุปสรรคหมดไปเห็นไหมดาวพฤหัสย้ายออกปุ๊บเนี่ยฮะเปราะที่หนึ่งเปราะที่สองคืออะไรไอ้ดาวเจ้าเรือนอริมันไปมรณะ อริวินาศเนี่ย หรืออริมรณะเนี่ยมันก็เป็นคำเดียวกับไพลีพินาศ เข้าใจไหม เคยรู้จักพระไพลีพินาศนะก็คือทำอะไรเงี้ยไอ้ศัตรูที่คิดร้ายคิดอะไรกับเราเนี่ย จบ พระไพลีพินาศเนี่ยคำว่า อริมรณะอริวินาศเนี่ยความหมายคล้ายกันก็คือจบไปไอ้ปัญหาอุปสรรคศัตรูอะไรเงี้ยจบ นะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันนี่แหมดวงเปิดทุกอย่างแล้วดาวพฤหัสก็เล็งรักไอ้ดาวอริก็เข้ามรณะ ทีนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือมฤตยูนะมฤตยูนี่พี่ใหญ่เพราะว่าปีนี้ เขา7 ปีแล้วไม่ย้ายอ่ะ นะ เพิ่งจะมาย้ายปีนี้ครับ เพิ่งจะมาย้ายปีนี้ครับ นะย้ายตอนนั้นก็ปี57 58คราวนี้63 64 65เนี่ยจะมาย้ายตอนนี้นะครับอ่ะ เข้าเรือนสุภะมฤตยูสุภะนะมันเป็นเรื่องของอย่าไปกลัวมฤตยูนะเขาบอกภัยอาเพศให้ทายมฤตยูจริงๆแล้วไม่ใช่มฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นของความล้ำสมัยเป็นของสิ่งที่ดีแล้ว มฤตยูเข้าเรือนศุกร์ศุกร์นี่เป็นเจ้าเรือนสุภะความรุ่งเรืองศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน มีโอกาสพลิกชีวิตนะลัคนาราศีกันนะ คือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาด้วยคือมฤตยูเขาเป็นอากาศธาตุ ตัวเองไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชอะไรแต่เขามาเป็นตัวคูณตัวเสริม นะครับมาเป็นตัวคูณเป็นตัวเสริม นะศูนย์เนี่ยนะ เอาไปต่อท้ายเลขหนึ่งเนี่ย จากหนึ่งก็เป็น10ถ้าศูนย์สัก10ตัว <laughs> กี่ล้านล่ะใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยมฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นเรื่องของความล้ำสมัยเป็นเรื่องของความแบบว่าแปลกๆใหม่ๆนั้นท่านต้องคิดครับ เทคโนโลยีที่อะไรที่ ต้องล้ำสมัยอะไรที่มันเป็นข่าวสารจากต่างประเทศหรือว่าอะไรที่มันเป็นโลกยุคใหม่เนี่ย ถ้าท่านตามไปได้ตามไปทัน มีโอกาส ที่จะพลิกชีวิตได้เลยเพราะเข้าเรือนศุกร์ศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาด้วยเป็นดาวเรือนดีทั้งคู่ ฉะนั้นก็ถือว่าให้จับตาดูนะในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของความล้ำสมัยปรับเปลี่ยนตัวเองนะคือลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นราศีธาตุดินค่อนข้างที่จะนิ่ง นะครับ แล้วก็ธาตุดินยังไม่พอนะ ลัคนาก็เป็นดาวพุธก็เป็นดาว เป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวที่คิดวิเคราะห์เก่ง อาจจะช้าไปสักนิดนึง นะครับแต่การที่มฤตยูเข้ามาเนี่ยมันกระตุ้นให้ จะรอคิดวิเคราะห์อะไรไม่ได้ละมันต้องศึกษาก่อนลุยไปเลย ลุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดเอาศึกษาเอาว่าดีไม่ดีเนี่ยแหละมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสที่จะมีเกี่ยวข้อง ของ เงินทองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันส่วนดาวเสาร์เนี่ยอยู่ยาวครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอยู่ภพปุตตะนะเป็นเกษตรงั้นก็คิดอะไรใหม่ๆนะใหม่ๆแต่มั่นคงเนี่ยก็เป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันเอาเป็นว่าสรุปปีนี้นะครับปี65เรื่องคู่ความรักไปได้สวย ถ้า ครอบครัวก็จะดีขึ้นนะแต่งงานมีครอบครัวแล้วความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือมันจะไปดีในเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ธุรกิจ เนาะส่วนเรื่องงานนะครับถือว่าไปได้ไม่มีปัญหาแต่ทีเนี้ย ลัคนาราศีกันมีโอกาสพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีได้ จากดาวมฤตยูนี่แหละ นะจากดาวมฤตยูศึกษาวิทยาการใหม่ๆนะครับลองดูนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดวงรายเดือนเนี่ยก็จะตามมาแล้วผมจะอัปเดตดวงอีกทีก็สงกรานต์นะแบบภาพรวมใหญ่ๆเนาะสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ